พี่น้องมาชมบรรยากาศทั้งวัดป่าน้องกุง้งได้พี่น้องมาได้มาชมวิวโอ้ยงวัวกับเข่ามาเนาะพระอาจารย์เพิร์นีพระอาจารย์เพนนิ่์นฮักมาเนาะมาชมทั้งพระอาจารย์เพิ่นอขอบเขตน้องวัดป่าน้องกุง้งงัวหลักเข่ามาพี่น้อง อะไรงวออก,กันเพื่อนก่อนวัดป่าน้องกุ้งเนาะพี่น้องเนาะทางบ้านโคกกองเขตเชฟบางเฮียงเมืองสองข้อนแขวงสวรรค์นนเขตก็เป็นทิวทัดภาพธรรมศาสตร์ช่วยงบงามมีน้องน้องป่าน้องธรรมศาสตร์เนาะเป็นน้องตั้งแต่ ได้มาเนาะน้องอยู่หนิอ่าเป็นแอ่งน้ำเพิ่นก็เลยมาตั้งวัดอ่าอยู่นี่เนาะอาณาเขตก่วงควงพี่นอ้องเขอบไปทางในกษิมีล้านปฏิบัติธรรมเนาะเอ่อเป็นเหตุล้านปฏิบัติธรรมทงางพระอาจารย์เพิ่นเนะาะพระอาจารย์เก่า อยู่นี่เนาะแล้วกาารจ์นิ่นกระเช้าชดคนงามนะพี่น้องเนาะอ่าเป็นตะเบิงตาสมยามปฏิบัติธรรมกับเป็นตะมวนเนาะพี่น้องอ,อ,อ,อ่อนซ้อนอ่าทิวทัศน์งามมาละยงว่วออกให้เพื่อนเนาะ งัวลักเขามาผู้ดใดอยากมาเที่ยวมาชมเนาะมาเล่นนอกก็มาได้เด้อทั้งอาวัตรน้องกุงเดี๋ยวเ่ามาย,ยมามทำข้าวทั้งพระอาจารย์เพิ่นเนาะเออมาบริจาคกกเสิญมาเนาะเออเพิ่นกำลังสร้างสาพัฒนาสร้างกุฏ เนาะหอมหอบน้องอันนี้ได้โบกเพ่เนาะสำหรับดูดนำไปหดต้ดนไม้โอ้แหนมเข้าไปทางนก็มีสล่ากำลังก่อสร้างใหม่ลังบักใหญ่หนึ่งเนาะเลยเนาะเออก็มีเต พระอาจารย์เพิ่นกับพระกันชางเนาะอยู่ทั้งในป่าปะธรรมศาสตร์อุดมสมบูรณ์ป่าใหม่ย,ยังแน่นานาเนาะสิ่งแวดล้อมอุดมสมบูรณ์ดีเออเป็นตานาอยู่ นี่ก็จะเป็นสถานที่บอลขั่วบอลเนาะสรลากำลังปลูกใหม่ี่น้องกำลังพัฒนากำลังสางใหม่ก่อสางใหม่อันนี้ก็ห้องนนำเนาะคือว่ายูนีกับเป็นอบอนที มีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะมาบริจาคลายได้อปล่อมา่วมมา่วมสางเนาะทำบุญมีปัจจัยสัธานมาประกอบชวนสางอันนี้ก็แนมเบิ้งก็เป็นโอ่งเนาะโอ่งงามเนาะเป่าเหมืนตังไว้หรือว่าเป็นแทงหนามเพิ่นว่าเนาะคืองามเนาะ โอ้เพื่อนเอาเอาเป็นแทงหนามเลยเพี่น้องะโง่เพื่อนงามเนาะตั้งเรียนกันซะละเอเอเป็นแทงหนามป่าเนาะนี่ก็ทั้งซะละเพื่อนกำลังก่อสร้างใหม่เฮ็ดโดยใหม่เป็นห้องหนัก ออกไปทางนี้ก็แม่นอยู่แคมแคมทางเนาะติดกับเส้นทางลงไปทางท่าหลวงสถานท,ที่แห่งนี้ก็เป็นตาหน้าเบิง่งหน้าสมเนาะพาพธรมรมศาตร์ยังสวยสดงดงามที่ว่าต้นไม้เป็นปาจิกปากุ้งยังอุดมสมบูรณ์ดีเด้อพี่นะาะรักใคร่าระ คือว่าไฟฟ้า,ฟาก็ได้เขาเป็นที่อุมหอยแล้วเนาะเอาสิาพีพีานองอยางมาเบิ่งสั่างหอแจกพ่นอีกลังหนึ่งเนาะเป็นลงังตำอิดหอแจกลังนี้เนาะหรือว่าเป็นสํานักสํานักสูงเนาะพี่นอ้อง เออเป็นสำนักสงฆออ์วัดป่าน้องกุง้งเนาะนี่ก็เป็นหอแจกเนาะมีพระพุทธโธน้องก็อยูกกย่กลางอยู่กลางเดินเนาะ แนบบิงกเยินธรรมศาสตร์สวยสดงดงามน้องอยู่ใจกลางถือว่าออหอบน้องก็เปมนอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไหมนอนแล้วก็มีกุดต,ต่างๆเนาะมีกุดบอนสถานที่พักเช่าพาสง ตั้งอยู่เป็นชายออมนองถือว่าออมหอบเลยเนาะออมหอบเลยสิเป็นสามร้อยหกสิบองศาเนาะพี่น้องเนาะมองบ่งหอบหอบวัดก็อุดมสมบูรณ์ ก็มีพาชงเิ่นเนาะมาถือว่ามาชงพาชงิ่นมาหน่เนะาะทั้งผาจานเกา่า้อมทีมงานเิ่นเนาะ <os> เอาการบันทึกวิดีโอกอระชิบชันนีเนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุณขอบใจเด้อทั้งบรรดาเอฟซีเนาะที่ติดตามเนาะว่าจะเป็นทางเล่าไทยเนาะ หรือต่างประเทศที่กดไหลกดแช่ให้เนาะกระค้องห้ได้บุญในบุญพระอนิชงลายเนะเอ,อาขอขอบใจ